แม่นุชก็บ่แน่ใจคือกัน สิเก็บไปดีหรือสิบ่เก็บไปดี คือที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเกลือเห็ดอีหยังนั่นน่ะ น่าสิแม่นอยู่แม่นุชสิเก็บไปถามหมู่ ประมาณ 80% แม่นุชชัวร์ นี่แม่นุชมาพ้อจีเห็ดมันปูหรือว่าจีเห็ดคันตาเรนนะคะ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งซอยแม่นุชแหน่ แม่นุชออนซอนบลูเบอร์รี่ป่าแถวนี้จ้ะนี่ ค่ะ คุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลนะคะ มื้อนี้แม่นุชพาออกมาเลาะป่าอีกแล้วจ้ะ นี่ ย่างไปทางใดพ้อแต่เห็ดเบื่อ มันคล้ายๆเห็ดน้ำหมากไหมจ้ะ แม่นุชก็บ่ฮู้คือกันว่ามันเห็ดอีหยังเนาะ นี่ มาพ้อเห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่ง แต่ว่าเฒ่าแล้ว แล้วก็จะพ้อเห็ดอันนี้ นี่ คล้ายๆเห็ดน้ำหมากนะจ๊ะ หลายๆ แต่ว่าย่างมาตั้งไกลเพิ่งพ้ออันเห็ดเผิ้งหวานเน่าแค่ดอกเดียว อันนี้คล้ายๆเห็ดน้ำหมาก ถ้าเฮาบ่แน่ใจเฮาก็บ่เก็บจ้ะ แม่นุชบ่แน่ใจว่าเห็ดอันนี้มีพิษบ่เนาะจ้ะ แต่ว่าพ้อหลายขนาดนี้ เห็ดแบบนี้ เฮาบ่แน่ใจเฮาก็บ่ต้องเก็บเข้าไปจ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศนอร์เวย์เบอร์เกนตอน 2 ทุ่มจ้ะ แดดยังมีอยู่เลยนี่ แม่นุชเข้าป่ามาหาเห็ดจ้ะ สามีกลับมาบ้านให้เพิ่นเบิ่งลูกแล้วขอชะแวบเข้าป่าจักนิดนึง นี่แม่นุชมาพ้อจีเห็ดมันปูหรือว่าจีเห็ดคันตาเรนนะคะ แต่ว่าบ่หลาย มีแต่ดอกน้อยๆนี่ จีมันนี่ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าไปหาไสจ้ะพี่น้อง แม่นุชก็ย่างไปย่างไป พ้อแต่เห็ดอีหยังก็บ่ฮู้แบบนี้หลายๆ แล้วก็เห็ดคล้ายๆเห็ดน้ำหมากบ้านเฮาน่ะแม่จ้ะ แม่นุชบ่แน่ใจนี่ แม่นุชจะบ่เก็บเลย พ้อเห็ดเผิ้งเฒ่าแค่ดอกเดียว เป็นตาเห็ดหลายอยู่จ้ะ สภาพป่าแบบนี้ แต่หั้นบ่พ้อเห็ดที่กินได้ พ้อแต่เห็ดเบื่อเห็ดหยัง แม่นุชบ่แน่ใจ แม่นุชก็จะบ่เก็บจ้ะ ก็เดี๋ยวลองย่างไป นี่ เบิ่งเห็ดอีหยังจั่งซี้นะ หลายหลาย เฮาบ่ฮู้เฮาก็บ่เก็บจ้ะ มันอาจสิบ่คือแบบบ้านเฮาเนาะ ป่าตอน 2 ทุ่มก็เข้าเด้แม่นุชนะ ออนซอนเพิ่นไปเก็บเห็ดแม่จ้ะ เพิ่นไปเก็บหั้นได้หลายหลาย แม่นุชก็บ่ฮู้คือกัน อันนี้เป็นป่าแถวๆบ้านจ้ะ คนอาจสิเข้ามาหลายบ่ สังเกตจากฮอย บ่ฮู้ฮอยคนหรือฮอยแกะ นี่จ้ะ ไปเลาะกันอีก เลาะอีกแป๊บหนึ่งไปสุดทางออก แม่นุชก็จะกลับบ้านละล่ะ 2 ทุ่มละ นี่ จักเพิ่นไปหาไสเด้อพี่น้องเอ้ย อยากได้หาเห็ดเผิ้งคือเพิ่นจักปี บ่เคยเลยแม่นุชนะ อันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดมันปูเน่า <laughs> โอ้ย ไปไป ไปจ้ะ เลาะไปเฮา นี่จ้ะ มาพ้อเห็ดตระกูลเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งน้อย เห็ดเผิ้งหน้างัวจั่งซั้นจ้ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว นี่ นู่นอยู่ตรงนู้นดอกหนึ่ง เพิ่งจะพ้อสองจุดสำหรับพวกเห็ดเผิ้งหวาน แล้วก็อันนี้คือเห็ดเผิ้งหน้างัวจ้ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว โอ้ย จักเพิ่นไปหาไส เลาะอีกจักหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดตระกูลเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหน้างัว อันนี้กินได้คือกันจ้ะ แต่ว่าเฒ่าบานไปแล้ว นี่ แม่นุชสิถ่ายให้เบิ่ง นี่จ้ะ เวลาเกิดเขาสิเกิดเป็นหมู่จั่งซี้นี่ เต็มอยู่จ้ะ แต่ว่าเฒ่าแล้ว เห็ดพวกนี้ถ้าเฒ่าแล้วแบบหนอนจะเยอะ แมงวันจะลงมาไข่ แม่นุชก็จะบ่เก็บจ้ะ นี่ พอเกิดแล้วเขาจะเกิดเป็นหมู่เป็นจุ่มอยู่แถวนี้จ้ะ นี่ เดี๋ยวลองย่างอีกจักแป๊บหนึ่ง ย่างมาย่างมา แม่นุชก็มาพ้อนี่เป็นเรือคายักนะคะ แถวนี้ก็น่าจะเป็นหม่องที่เด็กน้อยหรือว่าเจ้าของฟาร์มเขาเจ้ามาพายเรือบ่ นี่จ้ะ นี่ อากาศตอน 2 ทุ่มกว่าๆ นะคะ เรือน่าจะเป็นเรือคายักแหละเนาะ แบบนี้แคนูจ้ะ ยาวๆ จ้ะ นี่ อากาศดีบ่ อากาศดีบ่ นี่จ้ะ แม่นุชจะให้เบิ่ง อันนี้แม่นุชบ่แน่ใจว่าที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเกลือบ่เนาะจ้ะ นี่ บ่ชัวร์ปานใด แต่คล้ายๆ ที่เพิ่นเก็บว่าเห็ดเกลือ เห็ดเกลืออิหยังนั่นจ้ะ แม่นุชก็บ่แน่ใจคือกัน สิเก็บไปดีหรือจะบ่เก็บไปดี คือที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเกลือ เห็ดอิหยังนั่นน่ะ น่าสิแม่นอยู่ แม่นุชสิเก็บไปถามหมู่ ประมาณ 80% แม่นุชชัวร์ มันมีแต่เห็ดอิหยังก็บ่ฮู้จ้ะนี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งสนอิหยังจักอย่าง แล้วก็เห็ดเน่า เห็ดเบื่ออิหยังเต็มเลยนี่ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเกลือนี่ พอเกิดอยู่มันจะเกิดเป็นหมู่แบบนี้จ้ะ นี่ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเกลือละ แม่นุชว่า แม่นุชสิเก็บไปแล้วก็เดี๋ยวไปถามหมู่ซะก่อน เพิ่นว่าเอาไปจี่ตำแจ่วแซ่บว่าซั่นนี่ มันเน่าไปแล้วจ้ะ น่าจะเป็นเห็ดเกลือเนาะ ที่คนไทยเอิ้นกันในชื่อภาษาอังกฤษ แม่นุชขึ้นให้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเผิ้งหน้างัวจ้ะ นี่เกิดหลายเลยแถวนี้ ป่าที่แม่นุชเคยมาย่างหาเห็ด มีแต่เห็ดเผิ้งหน้างัวจ้ะแถวนี้ พ้อเห็ดเกลือดอกงามๆ สองดอก นี่ เดี๋ยวไปถามหมู่เพื่อความแน่ใจอีกรอบหนึ่ง นี่จ้ะ แม่นุชให้เบิ่ง อันนี้บางคนก็ว่ากินได้จ้ะ คล้ายๆ เห็ดนางดินนางแหล่บ้านเฮา หรือว่าเห็ดนาแหล่ นี่ แต่ว่าแม่นุชบ่แน่ใจ แม่นุชก็จะบ่เก็บจ้ะ ใต้ต้นโอ๊กแบบนี้เป็นตาเห็ดเผิ้งหวานเกิดดี แต่กะบ่มีเนาะ ก็คือที่แม่นุชบอกเพื่อนๆ นั่นล่ะจ้ะว่า ไม่แน่ใจไม่เก็บเนาะจ้ะ ศึกษาดีๆ ก่อน โอ้ย พ้อเห็ดเกลือสองดอก แต่ก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวสิเอาไปถามหมู่ก่อน เพราะว่าแม่นุชน่ะบ่เคยเก็บเห็ดเกลือมาก่อนจ้ะ บ่พ้อเห็ดเผิ้งเห็ดอิหยัง พ้อก็พ้อแต่ดอกเฒ่าๆ พ้อเห็ดเผิ้งหวานอยู่ดอกหนึ่ง แล้วก็เป็นเห็ดเผิ้งหน้างัว เห็ดอิหยัง อันนี้จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ เป็นบลูเบอร์รี่ แม่นุชว่าคนก็น่าจะเข้ามาเก็บ มันก็เลยบ่ค่อยมีหน่วยจ้ะ หน่วยจะมีแบบเบาบาง เพราะว่าป่าแถวนี้ ใกล้ๆ แถวคนอยู่จ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ป่านะคะ คนน่าสิมาเก็บได้ คนน่าสิมาเก็บหลายจ้ะ เพราะว่าแถวนี้มันบ่ไกลจากโตเมืองเบอร์เกนจ้ะ นี่ โอ้ย สิไปทางใดสิพ้อเห็ดเผิ้งหวานแบบตั้งจุกุจิกิคือเพิ่นนี่ โอ้ย ตายตายตาย มาพ้อหมากอันนี้ คือมันดกแท้ เบิ่งแน่จ้ะ นี่นี่นี่ แม่นุชมาพ้อบลูเบอร์รี่ดกดกเบิ่ง แต่ว่าหันค่ำแล้วบ่ได้เอาแนวตักบลูเบอร์รี่มา ป๊าด เบิ่งเลยจ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งให้เบิ่ง คือดกคักแท้ โอ้ย ตายตาย นี่จ้า แม่นุชมาพ้อเห็ดหนังไก่นะคะ หรือว่า Pigg Sopp เนาะจ้ะ นี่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  นี่คือเห็ดไข่บ้านเฮานะแม่จ้ะ นี่บ่ได้เอาถุงมือมาซ้ำ เห็ดหนังไก่นะคะ นี่ ข้างหลังเขาจะเป็นหนามๆ แบบนี้ ภาษานอร์เวย์เอิ้นว่า Pigg Sopp นะคะ นี่ มันจะเกิดเป็นหมู่อยู่จั่งซี้จ้ะ นี่ เบิ่ง แล้วก็ได้เห็ดที่บ่แน่ใจมาสองดอก ถุงเถิงก็บ่ได้เอามา อันนี้เฒ่าแล้ว คันเฒ่าแบบนี้มันจะมีหนอนจ้ะ เห็นบ่ ฮูหนอนทั้งนั้นเลย นี่ เห็ดหนังไก่ ได้มาสามดอก อันนี้แม่นุชชัวร์ แม่นุชแน่ใจ เพราะว่าเก็บมาหลายรอบแล้ว อันนี้สองดอกนี่จะไปถามหมู่ก่อน คันมันมีพิษก็สิได้ถิ่มเบิดนี่แหละจ้ะ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่เห็ดหนังไก่ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ ถุงมือก็บ่ได้เอามาดอก นี่ดอกน้อยๆ เดี๋ยวเลาะกันไปอีกเนาะ ป่าน้อยๆ นี่คือป่าบลูเบอร์รี่นะคะ เบิ่ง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  ป๊าด บลูเบอร์รี่แถวนี้ เบิ่งเบิ่ง หน่วยเป็นกำๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะ ดกพร้อม เบิ่งเบิ่ง แม่นุชให้เบิ่ง น่าจะบ่มีไผย่างมา บ่มีไผย่างมา เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ให้เบิ่ง ดกขนาด พุ้นพุ้นพุ้น มื้อหลังสิได้มาเก็บบลูเบอร์รี่ตรงนี้แหละ นี่ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งซอยแม่นุชแหน่ แม่นุชออนซอนบลูเบอร์รี่ป่าแถวนี้จ้ะ นี่ ย่างไปหม่องใดมีแต่หม่องดกๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่นุชให้เบิ่ง นี่ เบิ่งเบิ่งเลยจ้ะ โอ้ย บลูเบอร์รี่ป่าทั้งนั้นเลย เสียดายบ่ได้เอาแนวตักมา ว่าซั่น ตักไปฝากสองสาวเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย ดกขนาด เบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยแม่นุชแหน่ โอ้ย เสียดาย น่าจะบ่มีคนย่างมาจ้ะแถวนี้ นี่ ดกขนาด เบิ่ง แม่นุชให้เบิ่ง ดกดก ใบมันเริ่มหล่นแล้วพร้อม เสียดาย เสียดาย โอ้ เบิ่ง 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 พี่น้อง บลูเบอร์รี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แหม บลูเบอร์รี่ป่าขนาดไซส์แบบนี้นี่คือหน่วยใหญ่แล้วเด้อจ้ะ นี่แม่นุชสิให้เบิ่ง หลายขนาดแถวนี้ เบิ่ง บ่มีไผย่างมาเก็บมั้งนี่ อุ้ย อ่อนซ้อน นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นต้นบลูเบอร์รี่ป่าอีกอย่างหนึ่งคือกัน อันนี้จะเป็นแบบเดียวกันกับที่เขาเจ้าปลูกในฟาร์มน่ะจ้ะ อันนี้จะเป็นต้นใหญ่แบบนี้ แต่ว่าแบบนี้จะเปรี้ยวๆ นี่ อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่คือกันจ้ะ บลูเบอร์รี่ป่า แต่ว่าแบบนี้จะเป็นชนิดที่เขาเจ้าปลูกในฟาร์ม จะเป็นแบบเดียวกัน ถ้าเป็นป่าอีหลีก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ย บ่ได้เห็ดนำเพิ่นดอกจ้ะ นี่ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง ไปกันต่อจ้ะเฮา นี่ต้นบลูเบอร์รี่ใหญ่แบบนี้ก็มี นี่จ้ะ ขึ้นแซมๆ อยู่กับต้นบลูเบอร์รี่ป่าน้อย สิพาออกป่าแล้วล่ะ ค่ำมืดแล้วจ้ะ บ่ได้ดอกเห็ดเหิด พุ้น 2 ทุ่มกว่าแล้วมั้งจ้ะนี่ จ้า ตอนนี้แม่นุชก็ออกจากป่าแล้วจ้ะ จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะโทรให้สามารับนะคะ สรุปมิชชั่นนี่ก็บ่ประสบความสำเร็จจ้ะ บ่ได้เห็ดคือเก่า ได้มาเห็ดเกลือสองดอกก็บ่แน่ใจ เดี๋ยวจะเอาไปถามหมู่ แล้วก็เห็ดหนังไก่สามสี่ดอก แล้วก็พ้อเห็ดเฒ่า เห็ดเบื่ออิหยังประมาณนี้จ้ะ ก็จะย่างกลับบ้านแล้ว จั่งใดแม่นุชก็ฝากไว้นะคะ สำหรับทางเพจคุณแม่ขา คุณแม่ขาชาแนลจ้ะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มครึ่งละ แม่นุชจะออกจากป่าละ เบิ่ง ป่านอร์เวย์จ้ะ